สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องลักษมนชาแนลด้วยค่ะมื้อนี้กะพามาชม สวนสาธารณะด้วยค่ะ หรือ สวนสมเด็จพระนเรศวรจังหวัดหนองบัวลำภูด้วยจ้า นี่ค่ะ นี่ก็คือ สระน้ำเด้อค่ะ เป็นหนองค่ะ เป็นหนองใหญ่อยู่กลางจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาเนาะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศอย่าออกไปจ้า รถเยอะ พาเด็กหน่อยมานำพามาเที่ยวนี่ค่ะพา น้องกัปตันเด้อค่ะ มาชมเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรเด้อจ้าสำหรับ คนที่ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็จะมาสักการะหรือมาไหว้เนาะ วันนี้ก็บรรยากาศดีแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ นี่ก็บรรยากาศต่างๆ อยู่ในสวนเนาะ ก็จะพาชมเด้อค่ะ พาเพื่อนๆชม ฝั่งนั้นเป็น อิหยังเกาะเขาเอิ้น ฟู้ดแพนด้าบ่หรืออิหยังเสื้อสีชมพู อ๋อจุดเพิ่นอยู่ตรงนี้ ศาลสมเด็จพระนเรศวร อันนี้เป็นเวทีการแสดง อันนี้เป็นหยังนี่ อยู่หนองบัวโดนซื่อๆเด้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ค่อยเข้ามา อันนี้คือ พระวอพระตา อ๋อ พระวอพระตา ตรงข้างหน้าก็จะเป็น ร้านขายผ้าเด้อค่ะ เป็นผ้าฝ้าย นี่ค่ะ พระวอพระตานะคะ นี่ก็คือ บริเวณ ภายใน สวนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาชม ศาลสมเด็จพระนเรศวรเนาะมื้อนี้ก็แดดร้อนแหน่จักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาชมไปด้านหน้าเนาะค่ะ พาเด็กน้อย น้องกัปตันร้อยล้าน มาเที่ยว นี่ค่ะ ป้ายภาพต่างๆ โอ้ มีสถานที่ออกกำลังกายนำ บ่ได้มาโดน ก็เป็นด้านหน้านี่แหละค่ะ อันนี้พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาว อ๋อ มันก็จะมีป้ายต่างๆ นี่นะคะ บรรยากาศ อันนี้ด้านหน้าเด้อค่ะ เข้าได้หลายทาง ทางนี้ก็เข้าได้ อันนี้ด้านหน้าเนาะค่ะ เข้ามาก็จะเห็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเด้อค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภู กัปตันดูรถด้วยลูก นี่ โอ้ ฝั่งนู่นเป็นศาลากลางน้ำ นี่ค่ะ สวยมาก ผู้ใดมาเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำภูก็อย่าลืมแวะมาไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวรเด้อจ้า อยู่กลางจังหวัดหนองบัวลำภูเลยจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รถหลายค่ะ รถหลาย